สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามเรื่องราวข่าวสารจากช่องเกกนิวส์นะคะ วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของนักโทษและอำนาจแห่งเงินตราในหัวข้อที่ว่า นักโทษหรือเทวดา อำนาจเงินตราเป็นตัวกำหนด นักโทษชายบางคนนั่งเครื่องบินส่วนตัวราคา 2,000 กว่าล้าน สวมใส่นาฬิกาเรือนละ100 กว่าล้าน กลับเมืองไทยหวังจะกลับมารับโทษทัณฑ์ที่ตนได้ก่อไว้ เอ๊ะ หรือว่าไม่ใช่ ไม่ได้กลับมารับโทษ แต่กลับมารับอิสรภาพด้วยอำนาจแห่งเงินตราที่มีค่าเหนือสิ่งอื่นใด สามารถซื้อได้ทุกอย่าง แม้แต่ชีวิตที่ต้องติดคุก ก็ซื้อความสะดวกสบาย ซื้อวันเวลา ซื้อชีวิตที่ต้องจำคุก ให้กลายเป็นอิสรภาพตามที่ใจต้องการ เข้าเรือนจำ มีอภิสิทธิ์ทุกอย่าง เหนือทุกคน เหนือนักโทษทุกคน เข้าเรือนจำไม่ถึง 15 ชั่วโมง ก็ถูกหามส่งโรงพยาบาลตำรวจด้วยอาการป่วยหนักที่น่าเป็นห่วง ตอนมาถึง สุขภาพแข็งแรงมาก หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส โบกไม้โบกมือทักทายประชาชนที่จงรักภักดีไม่มีเสื่อมคลาย นักโทษชายคนนี้จะเป็นเยี่ยงไรก็ไม่สน ข้าจะรัก ข้าจะหวง ข้าจะห่วง ตะโกนเรียกท่าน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  เรียกนักโทษว่าท่าน ในโลกนี้มีที่นี่ที่เดียว Thailand Only เจ้าหน้าที่เรือนจำคนอื่นๆ ต่างแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตน พูดจาแบบเกรงๆ เรียกท่านทุกคำ มีสัมมาคารวะ แทบจะก้มกราบตีนนักโทษเลยก็ว่าได้ ให้เกียรตินักโทษเยี่ยงเทวดาก็ไม่ปาน ยิ่งใหญ่เหลือเกิน นักโทษคนนี้ ตกลงว่าเป็นนักโทษหรือเทวดา ลูกสาวเขาตอบแล้วนะคะว่า เป็นเทวดา ก็คงตามนั้นนะคะ เทวดาจริงๆแหละ ไม่งั้นก็คงนอนคุกไปแล้ว มีอภิสิทธิ์เหนือนักโทษคนอื่นทุกคน ไม่ต้องตัดผมกล้อนผม ไม่ต้องสวมใส่ชุดนักโทษ ไม่ต้องถูกขังรวม กับนักโทษคนอื่น ไม่ต้องนอนห้องขังรวม พื้นไม้ไร้ฟูกเหมือนนักโทษคนอื่น ขนาดคุณสรยุทธ์ สุทัศนจินดา ถูกศาลสั่งจำคุกในคดีไร่ส้ม ยังถูกกล้อนผมปฏิบัติเหมือนกัน กับนักโทษอื่นทุกคน แม้แต่พลตรีจำลองศรีเมือง อดีตผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ก็ถูกกล้อนผมสวมชุดนักโทษ นอนห้องขังรวมพื้นไม้ไม่สะดวกสบาย อยากจะรู้อีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับนักโทษชายคนนี้ เขากินอาหารแบบไหน คงไม่กินเหมือนคนอื่น น่าจะมีอาหารแบบซุปเปอร์ VIP ไว้คอยบริการ ไม่ถึง3 วัน ก็ทำเรื่องขอพระราชทานอภัยโทษแบบแปลกๆ ได้ลดถึง7 ปี เหลือจำคุกแค่1 ปี ก็ไม่รู้จะเหลือไว้ทำไมแค่ปีเดียว น่าจะยกยอดอภัยโทษให้หมดเรื่องหมดราวไปเลย แต่ก็ไม่ได้นอนคุกดอก 1 ปีที่เหลือก็นอนโรงพยาบาลตำรวจนั่นล่ะ ห้องพิเศษซุปเปอร์ VIP ชั้น 14 เป็นชั้นที่มีไว้ใช้ในกรณีบุคคลสำคัญ มีชื่อเสียง มีตำแหน่งใหญ่โตสำคัญสำคัญ แล้วนี่เขาเป็นใคร เป็นแค่นักโทษชาย มีสิทธิ์อะไรไปนอนห้องนั้น มันสมควรหรือไม่ นอนโรงพยาบาลในเรือนจำไม่ได้ นอนโรงพยาบาลทั่วไปก็ไม่ได้ นอนห้องธรรมดาห้องรวม หรือแม้แต่ห้องพิเศษของโรงพยาบาลทั่วไป ก็นอนไม่ได้ สงสัยขี้เห็ดจะกินหัวกินหาง กินกลางตลอดตัว เลยต้องนอนห้องสูทซูเปอร์ VIP ห้องแอร์เย็นเจี๊ยบ เตียงนุ่มๆสวยๆหรูๆ ห้องนอนคนป่วย แต่ใหญ่กว่าบ้านคนบางหลังเสียอีก แทบจะวิ่งเล่นสวนสนามกันได้เลย ลองคิดดูว่าใหญ่และหรูหราแค่ไหน และคงจะป่วยอาการหนักทุกวัน ต้องนอนพักรักษาตัวในห้องสูทซูเปอร์ VIP ที่ประชาชนทั่วไปไม่มีสิทธิ์เข้าไปใช้บริการได้ นอนป่วยอยู่ในนั้นจนครบกำหนดโทษ1 ปี คือไม่ได้นอนคุกเลยแม้แต่วันเดียว พอพ้นโทษอาการป่วยหนักก็คงจะหายเป็นปลิดทิ้ง แข็งแรงขึ้นมาทันที ชาวประชาชาวไทย ชาวโลกเขาคงจะดูถูกประเทศไทยกันหมด เขาคงนึกว่าที่เมืองไทยแค่มีเงินก็ทำได้ทุกอย่าง แม้กระทำความผิดขั้นรุนแรงแค่ไหน ต้องโทษหนักแค่ไหน สุดท้ายก็ไม่ได้นอนคุกแม้แต่วันเดียว การถูกจำคุกสำหรับคนรวย คนดัง มันไม่มีอยู่จริง เป็นแค่ความหลอกลวง เป็นแค่ความฝันเฟื่อง เงินซื้อได้ทุกอย่าง แม้แต่โทษจำคุกยังซื้อยังขายได้เลย ดังนั้นคำพูดที่ว่าคุกมีไว้สำหรับขังคนจนเท่านั้น มันก็คือความจริง มีอยู่จริงบนผืนแผ่นดินไทย แต่สำหรับในต่างประเทศ ไม่มีแบบนี้ คุกมีไว้สำหรับขังคนที่กระทำความผิด โทษจำคุกกี่ปีก็เท่านั้น ไม่มีลดหย่อนผ่อนโทษแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว 8 ปีก็คือ 8 ปี โดยเฉพาะการขออภัยโทษ ไม่มีในพื้นแผ่นดินอื่น มีที่นี่ที่เดียว Thailand Only ประเทศไทยเป็นเมืองพุทธ ผิดนิดผิดหน่อยหรือผิดมากแค่ไหน ก็ให้อภัยกันได้ ไม่ถือโทษโกรธเคืองกัน เพราะคนไทยชาวพุทธ ถือว่าการให้อภัยทาน คือการให้ทานสูงสุด มีคุณค่ามากที่สุด จึงใจดี มีเมตตาต่อนักโทษบางคน ขอย้ำว่าแค่บางคนเท่านั้น ไม่ใช่ใจดีมีเมตตาต่อนักโทษทุกคน ต้องดูด้วยว่านักโทษคนนั้นเป็นใคร ยิ่งใหญ่แค่ไหน โด่งดังมีชื่อเสียงแค่ไหน ที่สำคัญก็คือรวยแค่ไหน มีเงินมากแค่ไหน ยิ่งรวยมากยิ่งซื้อได้ทุกอย่าง อย่าว่าแต่ได้นอนห้องสูทซูเปอร์ VIP มีพยาบาลสวยๆ คอยดูแล ใกล้ชิดทั้งหมอทั้งพยาบาล แม้แต่ชีวิตที่ต้องติดคุกยังซื้อได้ ซื้ออิสรภาพให้แก่ตัวเองได้ สังเกตไหม ตอนมาเครื่องบินส่วนตัวลำหนึ่ง 2,000 กว่าล้าน สวมนาฬิกาเรือนละ100 กว่าล้าน ไม่ทราบว่าชุดที่สวมใส่มา ราคามหาศาลแค่ไหน พอลงเครื่องก็เปลี่ยนมาใส่นาฬิกาเรือนละไม่กี่พันบาท เดินยิ้มแฉ่งหน้าตาผ่องใสโบกไม้โบกมือ ให้กับคนที่มาคอยต้อนรับอย่างมีความสุข ดูปกติไม่เห็นจะมีอาการป่วยหนัก จนต้องหามส่งห้องสูทหรูหรายิ่งกว่าโรงแรมเสียอีก ดีไม่ดีอาจเหมาหมดทั้งชั้นเลยก็ได้ ไม่ให้คนป่วยคนอื่นมาใช้บริการได้ ได้ข่าวว่าคุณสันทนะจะขอย้ายคุณพ่อที่ป่วยที่พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งนี้ ขึ้นไปพักในห้องพิเศษชั้นเดียวกับนักโทษชายอภิสิทธิ์ชนท่านนี้ ไม่ทราบว่าย้ายขึ้นไปได้ไหม หรือว่าโบเบไม่มีสิทธิ์ขึ้นไปใช้บริการชั้นนั้น เพราะชั้นนั้นมีเจ้าของแล้ว เมื่อมีเงินมีทองกองล้นฟ้า แม้แต่หมายังไม่กล้าจะเห่าหอน ต้องเกรงอกเกรงใจเขาเฝ้าเว้าวอน มือไม้อ่อนพนมก้มกายา อำนาจเงินเกินอำนาจผงาดใหญ่ อยากจะได้อะไรใช้ซื้อหา ไม่มีสิ่งใดๆไม่ได้มา แม้แต่วันเวลาทุกนาที หากทำผิดไม่มีสิทธิ์ได้ติดคุก ไม่ว่ายุคไหนๆหมายหลบหนีออกไปนอกประเทศทุกเคสคดี หรือนี่คือประเพณีที่มีมา คุกมีไว้ขังคนจนขัดสนยาก ยิ่งลำบากยิ่งซ้ำเติมเพิ่มปัญหา แต่คนที่ร่ำรวยด้วยเงินตรา อนิจจา ไม่ต้องถูกจองจำ